เคยสงสัยกันไหมว่าประจำเดือนที่เราเป็นอยู่มีปริมาณปกติหรือเปล่า วันนี้หมอจะพาไปลอง test กันดูค่ะ โดยปกติค่ะ ประจำเดือนของผู้หญิงนะคะ จะมีปริมาณไม่เกิน แปดสิบ ซีซีต่อวันค่ะ ก็เท่ากับ สอง กระปุกนี้ค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะคะ ว่าปริมาณ สี่สิบ ซีซีนี้กับผ้าอนามัยผืนนี้จะเป็นลักษณะไหนค่ะ เราลองมาทดสอบกันเลย อันนี้เป็นผ้าอนามัยผืนธรรมดาหนึ่งผืนนะคะ ถ้าเรามีปริมาณประจำเดือน สี่สิบ ซีซีนะคะ มันก็จะชุ่มในลักษณะนี้นะคะ ดังนั้นคุณผู้หญิงท่านใดที่มีประจำเดือนในลักษณะนี้ยังถือว่าปกติอยู่ แต่โดยทั่วไปเราจะใช้ผ้าอนามัยไม่เกินวันละ สี่ ผืนค่ะ ถ้าใครเกินจากนี้ถือว่าผิดปกติค่ะ อ้าว แล้วประจำเดือนแบบไหนคะที่ถือว่าผิดปกติ อันดับแรกเลย รอบประจำเดือนไม่สม่ำเสมอ หรือว่ามีประจำเดือนนานกว่าปกติค่ะ ปริมาณเลือดที่มากเกินไปค่ะ เช่นมากกว่า แปดสิบ ซีซีต่อวัน หรือมีปริมาณของลิ่มเลือดก้อนเลือดมาปนด้วยนะคะ อันนี้ควรจะรีบปรึกษาคุณหมอค่ะ รวมถึงมีอาการอื่นๆด้วย เช่น ปวดท้องน้อยระหว่างมีประจำเดือนมากๆ จนต้องหยุดงาน หรือว่าต้องกินยาแก้ปวด มีอาการวิงเวียนหน้ามืดเป็นลม แบบนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์ค่ะ